สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเบิ่งกิ่งบักสีดานะคะ หลังจากที่พ่อเพิ่นตัดแต่งกิ่งได้ 1 อาทิตย์นะคะ อยากให้พี่น้องเห็นว่าข้อดีของการตัดแต่งกิ่งมีหยังเกิดขึ้นในรอบ 1 อาทิตย์เด้อพี่น้อง 1 อาทิตย์นะคะ สิ่งที่เห็นนะคะก็คือบักสีดานะคะ แตกกิ่งนะคะ แตกกิ่งออกยอดใหม่เนาะพ่อเนาะ
ยอดออกลูก
มีติดดอกนะคะ ครับ ติดดอก ติดดอกแล้วก็พร้อมที่จะออกผลนะคะ ออกผลนะคะ หลายเลยพี่น้องนะคะ หลายเลย ต้นนี้ตอนแรกที่เฮาบ่ได้ตัดแต่งกิ่งเนาะจ้า ต้นมันจะเสื่อมโทรมนะคะ ต้นจะโทรม พอตัดแต่งกิ่งออกเขาพี่น้อง อันนี้ก็รูดใบนะคะ รูดใบ ก็จะมีติดดอกนะคะ ติดดอกพร้อมที่จะออกผลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ ไปเบิ่งต้นอื่น บักสีดาอยู่นี่เป็นสวนบักสีดา สวนฝรั่งกิมจูเด้อค่ะพี่น้อง กิมจูปลูกไว้บ่หลายดอกจ้า ปลูกไว้ 20 กว่าต้นนะคะ 20 กว่าต้นนี่ เฮาสิบ่ได้เอาบักสีดาออกเป็นชุดเด้อค่ะ เฮาสิปล่อยเป็นตามธรรมชาติ ก็คือเก็บฝรั่ง เก็บบักสีดาไป ก็ตัดแต่งกิ่งไปนำนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปนำ ก็สิมีลูกออกทั้งปีนะคะ มีลูกให้ มีกิน
กินนะคะ เพราะเฮาเอาไว้กิน
อ่ะ มีเน้นเอาไว้กิน อันนี้คือ
ห่อตั้งแต่ที่แรกแล้วห่อ
บ่ได้เลือกนะคะ บ่ได้เลือกสีดา มาเบิ่งว่าการห่อบักสีดาบ่ได้เลือกเลย
นะคะ เป็นจังซี่
จะเป็นจังซี่
เราก็เลยเห็นกิ่งพันธุ์แล้วนะครับ กิ่งแล้วเราก็เลยมาตัดอยู่นี่ เพราะมันมีกิ่งใหม่ขึ้นมานี่ ตัดนี่เลยนะครับ
ตัดออกเลยเด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นพู้น ต้นทุนที่เป็นแมง ที่เป็นแมง มันหายบ่ หลังจากตัดแต่งกิ่ง
ก็ออกลูกออกผล ติดลูกนะครับ
เนี่ยค่ะ ตัดแต่งกิ่ง ตัดออกเลย อันใดที่มันสูงๆ นะคะ
ครับ ก็แตกยอดออกใหม่
อ่ะ ยอด เนี่ยค่ะ หลังจากตัดหนึ่งนะคะ ตัดหนึ่งก็สิได้สองกิ่งนะคะ ตัดหนึ่งก็สิได้สองกิ่ง เบิ่งก็ได้ เอาลงมาเบิ่งก็ได้ ดกแท้
ห่อตั้งแต่รอบก่อนนะครับ
ต้นนี้กันนี่ค่ะพี่น้อง ที่หนูว่า แมงลงถล่มเขา หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะพี่น้อง ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ แสดงว่าบักสีดานี่มันมักตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะ มันมัก ถ้ามีใบหลายๆ นะคะ ใบหลายๆ ดกๆ นะคะ มันจะบ่ติดดอกออกผลนะคะ ให้เฮารูดใบออกนะคะ รูดใบออก รูดใบออก ให้เหลือไว้ นับจากยอดมาประมาณห้าคู่ค่ะพี่น้อง เอาพ่อเฮ็ดให้พี่น้องสาธิตพี่น้องเบิ่งแหน่นี่ นับออกมา นับออกมาจากปลายมันห้าคู่ นับให้พี่น้องเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จ้ะ หลังจากห้าก็รูดเด้อค่ะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงที่เฮาเฮ็ดบักสีดามาแล้วจ้า เฮ็ดมา 2 ปี โดยบ่ใส่สารเคมีนะคะพี่น้อง บ่ใส่สารเคมี เพราะว่าเน้นความปลอดภัย เจ้าของกินเองนะคะ ที่เหลือก็บ่ได้ขายพี่น้อง ที่เหลือก็แบ่งหมู่แบ่งพวกแบ่งปันนะคะ แจกญาติพี่น้องแน่นะคะ ผลฝรั่งค่ะ ผลบักสีดานะคะ ส่ำนี้พอห่อแล้ว ส่ำใด ส่ำเหรียญ 10 บาทนะคะ ส่ำเหรียญ 10 บาท ถ้าน้อยนะคะ ใส่พอ เอามาใส่กล่องเด้อ คันน้อยกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบักสีดาน้อยกว่านี้ เวลาห่อนะคะ จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว อาจจะให้ผลร่วงนะคะ อาจจะให้ผลร่วงได้
สามารถตัดไปเลย
ถ้าห่อขนาดใหญ่กว่าเหรียญ 10 บาทนะคะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้หมากสีดาเฮาเนี่ย ถืกแมงวันทองนะคะ เจาะเข้าไปในผิวนะคะ ในผิวผลหมากสีดาเฮา ก็สิเฮ็ดให้ผลสีดาเฮานี่เน่าเป็นหนอนนะคะพี่น้อง ในการห่อหมากฝรั่งนะคะ ในการห่อหมากฝรั่งก็สิเอาขวนนะคะ ก็สิเอาขวนออกซะก่อนนะคะ ก็สิเอาขวนออกซะก่อน เอาขวนออกนะคะ เอาขวนออก เพื่อเวลามันใหญ่มานะคะพี่น้อง ผลก็สิได้สวยๆ นะคะ เอาขวนออก เอาพ่อสาธิตการห่อหมากสีดานะคะ ให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ การห่อนะคะพี่น้อง ห่อเลยนะคะ ห่อเลยนะคะ การห่อสีดานะคะ ก็คือให้สำรวจเบิ่งนะคะ ให้สำรวจเบิ่งว่ามีเพลี้ยนะคะ มีเพลี้ย มีมด มีแมงบ่นะคะ บ่มีเพลี้ย บ่มีมด บ่มีแมงนะคะ
ขวนออก
ก็ห่อนะคะ ธรรมชาติพี่น้อง แมงภู่มาผสมเกสรค่ะพี่น้อง ธรรมชาติ แมงภู่มาผสมเกสร
เอ้ย บอก ห่อสีดานะครับ เฮาก็
อยู่นี่จะใส่ถุง
อยู่นี่ก็ใส่ถุงนะครับ
ถุงสำเร็จรูป
ถุงสำเร็จรูป ซื้อมาเป็นแพ็คนะครับ เพิ่นเจาะก้นแล้วนะครับ เจาะก้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเฮาก็สามารถคลุมได้เลยนะครับ แล้วก็เฮาก็อยู่สวนนี่จะบ่ได้ห่อกระดาษอีกนะครับ เพราะว่าเฮาซื้อถุงสีขาว สีชามา สีที่มันบ่เป็นสีใสนะครับ เฮาก็เลยบ่ได้ใส่ ใส่ถุงอันเดียวนี่แหละนะครับ มัดสองทบนะครับ ทบแรกนะครับ แล้วก็กลับหันมา หันมาอีกนะครับ เป็นมัดสองทบเพื่อบ่ให้มดให้แมงเข้านะครับ เพราะยามเข้ามันสิเข้าทางหัวมันนี่แหละ มันบ่เข้าทางก้นนะครับ
จะเข้าทางปากมัน
เข้าทางปากมัน แน่นแล้วนะครับ แน่นแล้ว เข้าบ่ได้ประเทศนี้นะครับ เพราะเขามัดสองทบ แต่เขาก็ดึงมาจักหน่อยนะครับ ดึงก้นมันออกมาบ่ให้มันติดกับบักสีดานะครับ บ่ให้ถุงติดกับบักสีดา
จ้ะ
แบบนี้นะครับ ห่อบักสีดา
นี่สามหน่วย ห่อทั้งสามหน่วยเลยบ่จ้า
อีกหน่วยหนึ่งมันน้อยอยู่นะครับ จั่งถาห่ออาทิตย์หน้านะครับ หน่วยนี้ก็ห่อได้อยู่นะครับ
ห่อเลย ถุงสำเร็จรูปข้อดีก็คือประหยัดเวลานะคะพี่น้อง เราบ่ต้องเอากระดาษมาห่อ ก่อนหน้านี้หนูก็เคยทดลองห่อจ้า พากันห่อใส่กระดาษห่ออีกรอบนึงนะคะ ถามว่าดีบ่ ก็ดีค่ะพี่น้อง ก็ผิวสวย ก็ผิวสวยกว่าห่อถุงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราต้องมาเปิดเบิ่ง <laughs> ต้องเปิดกระดาษเบิ่งว่าบักสีดาเฮามันพอเก็บได้ไปเนาะจ้า หลังจากห่อบักสีดาแล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณเดือนครึ่งนะคะ เดือนครึ่งถึง 2 เดือน ก็มาเก็บผลผลิตได้นะคะ
เสร็จแล้วนะครับ
จ้า นี่เสร็จแล้ว
อีกลูกหนึ่งถ้าห่ออาทิตย์หน้านะครับ
จ้า สำหรับ
เห็นกิ่งเฮาก็เห็นใบมันนะครับ เฮาก็ทำความสะอาดไปนำเลยนะครับ เฮ็ดไปนำเลย
จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งว่า ข้อดีของการตัดแต่งกิ่งบักสีดานะคะ ได้อีหยังแหน่ก็คือ หนึ่ง ได้แตกกิ่งใหม่ แตกยอดใหม่หลายกว่าเก่านะคะ ตัดหนึ่งได้สองนะคะ ตัดหนึ่งได้สอง หรือได้สาม แล้วก็เฮ็ดให้ออกดอกนะพ่อเนาะ
ครับ
ออกดอกนะคะ ออกดอก ออกดอก แล้วก็ผลติดผลนะคะ บ่ได้ออกซื่อๆนะคะ ออกดอกแล้วก็ติดผลนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้มีฝรั่งนะคะ มีบักสีดาได้กินได้ห่อตลอดทั้งปีนะคะ ต้องขอขอบคุณวิธีการห่อจากสวนกิติธารานะคะ เบิ่งครูบาอาจารย์เพิ่นมานะคะ ตอนแรกเจ้าของก็ห่อชั้นเดียวค่ะพี่น้อง ห่อชั้นเดียวก็ ห่อชั้นเดียวก็ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ประหยัดเวลา แต่ว่า
มดแมงเข้าไปได้
มดแมงหรือว่าเพลี้ยยังเข้าไปได้คือเก่านะคะ เพราะมันบ่แน่นพอนะคะ แล้วก็ลมพัดไปพัดมานะคะ ก็เฮ็ดให้ผิวของบักสีดาเฮานี่ มันผิวบ่สวยนะคะ มันผิวบ่สวย ก็เลยไปหาเบิ่งจากครูบาอาจารย์ เพิ่นก็ได้รับความรู้จากสวนกิติธารานะคะ ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะคะ สำหรับคลิปการห่อบักสีดานะคะ กับการตกแต่ง กับมาเบิ่งติดตามผลหลังจากตกแต่งกิ่งอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ <coughs> เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ